สวัสดีค่ะนงนภาแซ่จังนะคะ
สวัสดีครับ สุวุฒิชัยแก้วประดับครับ
สวัสดีค่ะณัฐการศรีรัตนธรรม
สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะ
ผมทวีศักดิ์เลิศศิรินะครับ
สวัสดีครับ ผมชาวลิตสว่างรุ่ง
สวัสดีค่ะ สุพรรณิกาปัญญาสันติกุล
ค่ะ ชื่อสิริลักษณ์ศรีแสงจันทร์
ค่ะ ชื่อนวนัทพุ่มพฤกษ์ค่ะ
ผมวัชชัยชีวพันธ์
สวัสดีค่ะ กิฟพรนิภาจันเลืองนะคะ
ที่ประทับใจมากที่สุดคือเราไม่มีวันไหนเลยที่เราไม่อยากทำงาน นั่นหมายความว่าเรามีความรู้สึกดีๆ เหมือน บี ไอ จี เป็น หนึ่งในครอบครัวหรือ เป็นชีวิตประจำวันของเราเลยอะค่ะ
ประทับใจหลายเรื่อง เรื่องแรกเลยละกันก็คือตั้งแต่อยู่มาค่ะ คือต้องบอกว่า บี จี อ่ะดูแลพนักงาน เสมือนว่าเราแบบเป็นครอบครัวเดียวกัน คือโดยเฉพาะเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับสวัสดิภาพหรือว่าสุขภาพ อันเนี้ย บี จี มักจะให้ความสำคัญเรื่องนี้เสมอๆ
ความประทับใจในองค์กรที่มาสมัคร บี ไอ จี เนี่ย ผมรู้เลยว่า บี ไอ จี มีอะไรดีๆให้เยอะ ความเป็นพี่น้อง พี่สอนน้อง ไม่ใช่พ่อสอนลูก พี่สอนน้องเนี่ยเป็นอะไรที่ประทับใจมาก เพราะว่าสอนไม่เคยมีดุมีด่าทำให้เราเข้าใจในการสอนกันกัน
ความประทับใจที่มีต่อ บี จี นะคะรู้สึกว่าที่นี่เป็นองค์กรที่ดี เพื่อนร่วมงานน่ารัก เจ้านายก็คือเอาใจใส่ แล้วก็มีสวัสดิการที่ดี อยู่แล้วมีความสุขก็อยากอยู่ไปนานๆค่ะ เลยชวนเพื่อนมาด้วยค่ะ
ก็สำหรับความประทับใจก็ไม่มีวันไหนที่ไม่อยากมาทำงาน แล้วก็ในทุกๆวันก็จะมีอะไรที่ท้าทายใหม่ๆเข้ามาเสมอ รวมถึงทั้งเจ้านายแล้วก็เพื่อนร่วมงานก็คือทุกคนคือน่ารักมากๆค่ะ
สิ่งที่ประทับใจ บี จี เหรอคะ ก็ประทับใจที่เขาทำให้เรารู้สึกเหมือนเราไม่ได้เป็นแค่แรงงาน แต่ทำให้เรารู้สึกเหมือนเราเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีค่าของเขา ก็เราก็รู้สึกอย่างนั้น ก็ประทับใจอยากอยู่กับบิ๊กไปนานๆค่ะ
โอกาสจากทางผู้ใหญ่ที่ให้ได้เรียนรู้งานเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือประทับใจที่ บี จี เป็นองค์กรที่พัฒนาบุคลากร เรามี cross training ทุกปีนะคะ
ความประทับใจที่มีกับ บี จี นะคะ ก็คือ เอ่อ บี จี เป็นองค์กรที่ให้ความสำคัญกับพนักงานมากเลยค่ะ ดูแลพนักงานใส่ใจความรู้สึกพนักงานในทุกๆเรื่องเลย โดยเฉพาะในส่วนของที่ ตอนช่วงโควิดที่เราเผชิญกันเนาะ ทาง บี จี ก็ไม่เคยทอดทิ้งพนักงานเลย
ประทับใจตั้งแต่เข้ามาจนถึงวันนี้นะครับ ส่วนหนึ่งที่ได้จาก บี ไอ จี ก็คือความเป็นอยู่ของครอบครัว ซึ่ง จะเห็นได้ชัดว่ามีการเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ไม่มีอะไรจน มีทุกอย่างนะครับ นี่คือความประทับใจในส่วนของความเป็นอยู่ ส่วนเรื่องงานทาง บี จี ก็ให้โอกาสเข้ามาทำงาน ได้รับผิดชอบหลายๆงานที่มันท้าทาย ต้องขอขอบคุณ บี จี ที่ให้โอกาสตรงนี้ทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่า มีคุณค่ากับองค์กรนี้ครับครับผม
เราเจอความประทับใจหลาย ๆ อย่าง ตัวอย่างหนึ่งที่ที่เห็นชัด ๆ เลยก็คือว่าบริษัทได้ให้ความสำคัญกับพนักงานค่อนข้างมาก ให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นในมุมของการทำงาน หรือทักษะ รวมถึงเราได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง ที่นี่นะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน รวมถึงไปใช้กับครอบครัวเราได้ด้วยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดี ผมเชื่อว่า คงไม่มีที่ไหนแล้วที่จะให้พนักงานได้เท่าที่นี่ครับ
บรรยากาศในการทำงานนะคะ ความเป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน คือเวลาเราเจอปัญหาหรือว่างานยากๆ เรารู้สึกว่าทุกๆคนนะคะเขาพยายามที่จะเหมือนแบบ ช่วยกันคิดช่วยกันทำเพื่อให้ปัญหาเรื่องนั้นนะคะมันผ่านพ้นไปได้ หรือว่างานต่างๆเนี่ยสามารถทำให้มันสำเร็จได้
เพื่อนร่วมงานเป็นอะไรที่ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่า น้อยกว่า หรือว่าเท่าเทียมเรา ผมอยู่ บี จี มานี่ ผมรู้สึกว่ารักองค์กรนี้มาก สิ่งที่ทำให้บริษัทตอนนี้ก็คิดว่าดี แต่ทำให้ดีอีกยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อองค์กรของเรา
ความรู้สึกว่าเราอยากมาทำงานทุกวัน เรารักน้องๆ เรามีเพื่อนร่วมงานที่ดี เรามีหัวหน้าที่ดี เรามีองค์กรที่ดี มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราจริงๆเลยอะค่ะ ทำให้มีความรู้สึกดีกับ บี จี ในทุกๆเรื่องค่ะ
ทุกคนมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันครับ มีการช่วยเหลือกัน ไม่ว่าเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวครับ ขอบคุณ บี จี ที่ให้โอกาสได้ร่วมงานแล้วก็ มีชีวิตที่ดีขึ้นมาครับ
ที่ประทับใจมากๆเลยก็คือ บี จี เป็นองค์กรที่มี มีโอกาสให้กับพนักงานได้เรียนรู้ได้พิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาค่ะ ดังนั้นเนี่ย มั่นใจได้ว่าคนที่พนักงานที่เป็นคนแสวงหาโอกาสอะค่ะไม่มีทางต่อให้จะอยู่อีกห้าปีสิบปีไม่มีทางเบื่อ บี จี แน่นอนค่ะเพราะมีอะไรให้เราได้เรียนรู้แล้วก็พิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาค่ะ
รู้สึกว่าคนใน บี จี เนี่ยทำงานกันเป็นทีมนะคะ ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อจุดมุ่งหวังเดียวกัน ก็คือเป็น Truly Number One ในอนาคตค่ะ
รู้สึกดีใจที่ที่เพื่อนชวนมาทำงานที่นี่
แล้วก็รู้สึกดีใจที่เพื่อนชอบที่นี่เหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ